งด้วย ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่
มาเร็วๆ
หัวฉันจะปวด
แล้วแต่เขาก็เราฟัง
หัวฉันจะปวด ตอนนี้นะครับ ก็เข้ามาพักได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยของมันยังไม่มีคน
จะไปเปิดเอาของเลย อ๋อ เราอยู่บ้านหลังใหญ่เหรอ ไม่ใช่บ้านหลังเล็กด้วย
แอบหรือเปล่า จ้อง
ปืนอันนี้โคตรนิ่งเลยว่ะ M614 นี่โคตรนิ่งเลย
มันจ้องที่จะเล่นเราหรือเปล่า มายัง จะเข้าเลยนะครับ
ตรงนี้จะออกไปบ้านหลังใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปบ้านหลังใหญ่เลย
เงินตอนนี้เงินเยอะมากเลย ของละ 5 บาท
มา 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 ขึ้นบ้านหลังใหญ่เลย พร้อมลุย
เข้ามาห้องนี้ยังครับ
ยัง ยัง
ไม่มีคนนะครับตอนนี้
ลุย ลุย ลุย
ตอนนี้ก็พยายามก้มต่ำ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน บ้านหลังใหญ่อยู่ตรงไหน เอาเข็มยา โอ๊ย
เออ ใครยิง
ปืนลั่น ก็ขอเข็มยาหน่อยได้ไหม คุณครูเก็บไปสองเข็มแล้วนะ
มาแล้วนะ พร้อมลุยนะ
ขอเข็มยาหน่อยได้ไหม
ไปมา
ไหน
อยากได้ใช่ไหม เอาตรงนี้ เข็มยาใช่ไหม
เข็มยา
สามเข็มนู่น
เล่มหนึ่ง เอาเล่มหนึ่ง เอาเล่มหนึ่ง เอาเก็บไม่ได้
เออ เอาเก็บ เก็บ เก็บก่อนเลย
เอาขึ้นไป ขึ้นไป
ไป ค่อยๆ เข้าบ้าน สาม สอง หนึ่ง ทำไมไม่เห็นมันวะ เข็มยาอีกแล้ว
มันซุ่มหรือเปล่า มันซุ่มให้เราเอาเนี่ย เราขึ้นไปดูบนก่อน ขึ้นไปดูด้านบนก่อน
ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ เอางั้นเราอ้อม อ้อม อ้อมแถวนี้ก่อน เคลียร์ก่อน เพิ่งเปิด
มันอาจจะซุ่มหรือเปล่า
ระวังด้วย
คน 100 นัดไม่เห็นเลย
เห็น อันนี้ไปเปิดเลย
เปิดเลย ไม่มีแล้ว
มาตามมา ผมมาส่งของก่อน แป๊บนึง
อ๋อของเต็ม
บ้านแรก
โอ้ย
เอาแม่บ้านแรกห้าลูกอะ10 ลูกอะโหดสุดแล้ว
ของเต็มครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง ดูได้หรือยังบาแรกอะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวหาตะขบแปด เอามาวิ่งวิ่งวิ่งมาหลบคนก่อน
ทำไมมันน้อยจัง
ต้องไปรับของก่อน รับของก่อน
เอาคูณสโคปแปดล่ะ
กับคุณครูกัน เอารับของก่อนนะ เขาวางไว้ ไปแล้ว
มันทิ้งของไว้ให้หรือเปล่าครับ
ฮัลโหลทู
อ่ะ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
สว่างของไว้
ไปไหน ไม่เห็นของอะไร กินแต่ว่ามาส่งของครับ
ไหนล่ะอัน
เราเหลือกี่นาทีทูเหลือกี่นาที
ที่1 นาทีสโคปแปดอยู่ไหน
อยากได้ scope 8นะโอเคได้เลย นั่นน่ะได้หรือยัง
ยังครับ ไม่เห็นอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยว
ก็เห็นแล้วได้แล้ว โอ้สไนอันนี้เราสโคปแปดมันจะเป็นอะไรสัก
แรงสุดในเกมแรงสุดในเกมยิงทีเดียวเก็บไว้ยิงแค่10คนสุดท้ายยิงมั่วไม่ได้นะยิง10คนสุดท้ายแค่นั้นเอาไว้ปิดช็อตนะ
เราซื้อเอาไม่ได้เหรอซื้อแบบลูกกระสุนมานะ แล้วผมจะได้เฉิดฉายตอนไหนตอนนี้
ไม่ได้
ผมมีเงินเยอะอยู่นะเนี่ย40 กว่าบาท
ได้ค่อยไปซื้อ scope 8ให้คุณครู ครูก็ต้องการ scope 8อยู่แต่ตอนนี้ใช้ scope 6ก่อน
ซื้อได้แล้วนั่งอยู่ในเงินไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด
ยิงไปแล้ว
แอบมันแอบจริงๆอ่ะ คนละทีมหรือเปล่า
แต่มันอยู่คนละทีมกันนะ
เดินตามร่างผมมาได้ไหม
แล้วก็ลงไปเลยเราได้ของแล้วลงเถอะ ไม่ต้องไปไฟท์เขาหรอกเราลงไปใส่ข้างล่างดีกว่า
เดินตามร่าง มันอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ไปไหมไปไหม ไปได้ของแล้ว ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ออกไปเลย
นะเดี๋ยวพาลงไปเลยตามมา
ไหน เหลือ3คนแล้วครับตอนนี้ มีแต่จะออกเลยโอ้ออกแล้วนะครับตอนนี้หมดเวลาพอดี นาทีโอ้โหมันบีบมาริมน้ำซะด้วย จะเดินพ้นแล้ววันนี้น่ะเราต้องลงตรงนี้เลย
ได้
ลงลงสีเหลืองไหมครับ
ไปลงตรง
airdrop ตกกลางน้ำด้วย
เนินตรงนั้นน่าจะเป็น
airdrop ตกกลางน้ำ เฮ็ด
ได้เราไปซุ่มเอาก็ได้ซุ่มยิงคน
โดดเลยไหมครับ
ของเราฟูนะ
โดดเลย
กดเลยกดอยู่แถวนี้แหละซุ่มยิงคนเอา
นี่มันโดดมามัน บีบมากลางน้ำเนี่ยตอนนี้นะครับ โอ้ภูเขาอยู่ทางโน้นครับเราโดด ไหนล่ะที่ซุก โดดลงมากลางเดิน กูยังลงมาถึงพื้นยัง
พาขับขึ้นบินหน่อยกู
Marked a location.
ลงมาถึงพื้นยัง ลงมาถึงพื้นยังครับ
เดี๋ยวออกมาพาขับเครื่องบินหน่อย
โอเค ขับไปเอาขับไปเอา airdrop หรือเปล่า
เอาบ้านเหล็กอยู่เหรอ หรือเราจะไปเอาก่อนเขาไหมล่ะ
ไม่เอา scope 8แล้วเหรอซื้อของ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาขี่เครื่องบินไปเอา scope 8ไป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  ของกูอยู่ไหนนี่
ก็เหลืออีกประมาณ100 กว่าเมตรไม่ใช่เหรอ ขี่เครื่องบินไปเอา scope 8อยู่กลางน้ำก่อนแล้วค่อยว่ายมา
มันมีอยู่เหรอ scope 8อยู่ไหน
เอาเผื่อมีปืนแรงๆ ขี่เครื่องบินแล้วก็หาเรือ
ปืนเรามันแรงสุดในเกม
ว่าขี่เครื่องบินแล้วก็หา
ใช่ครับ
เรือนะ
เรือมันไม่มีเออขี่เครื่องบินหาเรือไป
แล้วไงเรือน่ะ เขาลงจอด
อย่างถูกนั่นไงเรือ <laughs> ลงไปเอาเรือเร็วเร็ว
ลงยังไงปะเนี่ย
เร็ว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  เดี๋ยวมีคนเห็น หันหัวลง
กำลังลงอยู่
อย่างพาเรืออยู่ใกล้ๆเองหนู
นั่น
อุ้ยใครยิง
อีกแล้ว โอ้
อ๋อทำไมหลงได้
อีกไหนวะเนี่ย ไม่มีที่หลบเลยนะเรา เฮ้ยเราอย่าไปเอาดีกว่ามันยิงอยู่เมื่อกี้เนี่ยนะ
เอ้าใครยิงไม่ใช่เรายิงเหรอ
ไม่ผมไม่ได้ยิงลูกกระสุนยังอยู่ครบเลย แล้วผมจะยิงทำไมผมขับอยู่ยิงไป
เอาคุณครูนี่แหละยิง
น่าจะงั้นมันขึ้นเครื่องบิน
คุณครูยิง
ขึ้นเรือ
ไม่เป็นไรเราขับเรือมันปลอดภัยอยู่
โอ้โหยิงบนเรือ
มาเลยเลยมาเลย
เรายิงบนเรือก็ยังได้เลยนี่ไม่ต้องเข้าอ่ะ
ใช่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  ไปเลยเรามีเรือเราปลอดภัยอยู่
นั่นไงมีคน นั่นไงมีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้า มีคนด้านหน้า
ลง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 
มันไม่มีที่หลบไง
อยู่ไหนล่ะ
ยิงบนเรือเลยแล้วกัน
ไหนอยู่ไหน
ด้านหน้าไง
อยู่ไหน
มันอยู่บนบ้าน เดี๋ยวผมเล็งเอง
งั้นรีบไปเอาของก่อนรีบไปเอาของก่อนมันไกลอยู่ ระวังระวังขับเรือดีๆเรือเรามันแรงมากเลยนะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ ที่จริงผมยิงอยู่บนเรือไปเลยก็ยังได้ไม่ต้อง เอาโคลงแล้วเดี๋ยวผมยิงเอง สไนยังไงมีสไน
เบาเบา ไม่ทางเลย
ไปแล้วนะ ไม่เห็นนะ
มีบาแลกเหมือนทุงมาเอาบาแลกอีกมาเอาลูกมันมาเอาลูกมันทิ้งของให้หมดแล้วมาเอาลูกมัน นี่บาแลกแรงมากตัวนี้ ไปไปไปเอาลูกมันเราจะได้เป็น20ลูกแล้วมันเป็นเทพสุดในเกมเลยถ้าได้20ลูกอ่ะ
เฮ้ย ผมยิงตอนนี้ได้ไหมเนี่ย ขึ้นยังไงไปเนี่ย
ทิ้งได้ไหม ได้อีกไหม
ผมสามารถยิงตรง
สรุปได้อีก10ไหม
ได้ยิงมาตรง
ได้มากี่ลูก
ยิงมันตรงนี้เลยดีกว่าปะ มันอยู่ด้านหลังเรานี่ไป
ไม่มันไกล
มันว่ายน้ำอยู่
อ้อมอ้อมอ้อมไปหนี
มันว่ายน้ำอยู่นี่
เอา
มันว่ายน้ำอยู่นั่นน่ะ
เอามาหน่อยงั้นน่ะ ไหนล่ะ
โดนโดน ล้มแล้วล้มแล้ว โหเสียดายลูกกระสุนว่ะ
อย่ายิงมันเก็บเงินเก็บกระสุนไว้
เห็นไหมมันอยู่ตรงน้ำนะครับ สวยความตายตาย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ขอโทษ ไม่วงมันจะมาบีบมาอยู่ตรงนี้อยู่
ไปเลยไปเลยงั้นนะ
ไม่คุณครูดูวงมันน่ะวงน่ะจะบีบมาอยู่เราอยู่ตรงนี้ก็ยังได้เลย จริงๆ โอ้ยลูกกระสุนบาแรกเหลือ10นัด ยิงไปแล้วเหลือ7วันนี้น่ะ
เอาทำไมวะเหลือ10เราเก็บเอาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอามันมี5นัดไม่ใช่เหรอว่ายน้ำไปตรงไหน
อ๋อยิงไปเลย
กล่องเดียวผมเห็นกล่อง
ไปขึ้นบกขึ้นบกขึ้นบกไปอยู่ที่สูงไปอยู่ที่สูง
ไม่ดูวงเนี่ยคุณครูดูวงจะบีบแล้วนี่ดูมันจะบีบมาน้ำพอดีแล้วอยู่ตรงนี้ก็ยังได้เลย
แต่มันเป็นจุดศูนย์กลางไงเขาจะซุ่มยิงเราอะไรเฟิลอะ
เอา airdrop บังเราก็เอา airdrop บังไงเราขับไปตรง airdrop ไง
เนาะ
เอา airdrop เป็นตัวบังไงเราก็อยู่บนเรือ
เออน่าสนอยู่นะเอาเลย
แล้วดูมัน เขินดีนะก็
โอ้ 55คนจะลุมมาหาเราดิ
ไม่เป็นไร
ไปเถอะขึ้นบกดีกว่าขึ้นบกขึ้นบกหาที่ขึ้นให้หน่อย
เออ เฮ้ยใช่คนไหมนะควบใช่คนไหมนะว่ายน้ำอยู่นั่น คนว่ายน้ำคนว่ายน้ำ
ไหน
ว่ายน้ำอยู่ โอ้ย โดนครับ โอ้ยสวยครับตาย โอ้ย
<laughs>
ผมบอกผมยิงบนเรือเลยผม
มันมาไม่ได้
ถอยเรือไปอีกไหม
เปิดฝา
ลูกกระสุนมี 170
ถอยเรือไปอีกเป็นสุดขอบพอดี
คนฝั่งนู้น
ถอยเรือไปสุดขอบพอดี
ว่ายน้ำมาสองคนตายค่ะที่หรือเราไปแอบไปเก็บลูกกระสุนมาก่อนไหมตรงที่เรายิงตายน่ะ เก็บมาเก็บมาเก็บมาเลยเยอะ แล้วค่อยเอาเรือออกไปอีกดูวงอีก ลง เก็บเลย
ได้ไหม
โอ้ยมีลูกกระสุนเขียวเยอะอยู่ครับ โอ้มียาเอายาไปเยอะ เผื่อเราโดน เหตุฉุกเฉินคุณลงไปเก็บยาดิ ดิครับ ลงยัง เอาคุณไปเก็บเหรอ
ฮะ ยาคุณครูเยอะแล้ว
เก็บครับงั้นเราไปครับ
ฉันของเต็มอ่ะเดี๋ยวทิ้งของก่อน
เป็น airdrop ตกอีกแล้วครับ airdrop ตกอีกแล้ว ด้านหน้าโอ้ด้านหน้า
ไปเลยไปเลย
airdrop ตกอีกแล้วหมา ตกทะเลสองเกาะนะ
เรามีเรือด้วยเรือน้ำมันเต็มอีกต่างหากต้นหา
ตอนนี้เรามาทำคอนเทนต์นะครับก็คือคอนเทนต์
ตอนนี้เรามาเก็บ
ไม่อยู่บนบก
airdrop นะครับต้นหา
ไม่อยู่บนบกเราก็สามารถ
airdrop ตกแล้วตกอีก
ลงไป ตายเด้อ ปอด
เราเอาชุดพรางตัวอุ้ย มาอีกแล้วมาแหลก
โอ้
เอามาแหลกอีกแล้ว
แต่ลูกกระสุนผม
อุ้ยลูกกระสุนเอาลูกกระสุนเร็ว
ของผมเต็มแล้วนี่เดี๋ยวผมเอาเงินทิ้งซะเอาเงินทิ้งก่อน เอาเงินทิ้งคุณเก็บให้ได้ไหมไม่ได้เก็บเอง
ไหนไหนเงินเดี๋ยวคุณครูเก็บเงินเอง ทิ้งหรือยังเงิน
คนพันทิ้ง
ทำไมไม่เห็นเงินที่เราทิ้ง
ผมเก็บได้ยังลูกกระสุนอะไร เก็บได้แล้ว
เก็บไว้
12 นัดนะครับตอนนี้ จบหรือเปล่า
โอ้ยยังโหดหายากนะ ใน12อ่ะ ยิงไปตั้งหลายนัดแล้ว
เพราะผมขึ้นจะไม่ได้ ให้คุณดูวงอีกสิมันมายัง
เราออกนอกวงแล้ว
เข้าวงกัน เดี๋ยวน้ำมันหมด สู้เลยเราสู้เลย สู้มีสโคป6ไหมโดนสโคป4จอดตรงนี้ไหม ไอ airdrop กล่องเดิมจะอยู่ไหน ก็ airdrop กล่องเดิมอยู่ไหน
ไม่รู้
เราเอา airdrop กล่องเดิมเป็นตัวไปบังนั่นไง
คืออะไร
airdrop กล่องเดิมอยู่ด้านหน้า ไป เอา airdrop ตัวบังให้เราก็ยิงให้ สบาย อีก6 วิวงบีบ6 วิวงบีบครับ ขอภาวนาให้วงมาอยู่ตรงเรา ถ้าวงไม่มาเราก็ขึ้นเขา ชิบหายละวงไม่มา เราขึ้นเลยไหม
ไปเลยไปเลยขึ้นบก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 นั่นนะ
เอาดีกว่าครับ
ขึ้นบกขึ้นบกเดี๋ยวปักหมุดให้ ไปเลยตามหมุกไปตามหมุกหมุด
ซึ่งบนเขาจะไม่ง่ายพอ ส่งเอง น่าคนเปล่า ใช่ ไม่ได้ นี่ก็ดีนะ แต่วงมันจะบีบไปทางคน มีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้า
Attack the mark.
เดี๋ยวผมยิงเอง จะไปวิ่งก่อนนะ
นะ ไกลไหมไกลไหม
ไม่ไกลไม่ไกล ใช้ปืน ดีกว่า
เห็นอยู่ ต้นไหนต้น
โอ้ย ตายตายแล้ว
ได้ไหม
เราเปิดตำแหน่งเลยนะเนี่ยระวังคนมาอีกนะ เพราะวงบีบแล้ว
เข้าวงเข้าวงเข้าวงเลย
ร้านขายของเปล่าไปสองคนไป ครบด้านหน้าร้านขายของเปล่าสมๆ
ดู
ยานะ
ร้านขายของไหม
ใช่ไหมเนี่ย เอาตังค์เฮ้ยตังค์ผมทิ้งไปเดี๋ยวนี้ ไม่มีตังค์ เขาเปิดอะไรนี่ เอาห้องอะไรนี่ เต้นหรือเปล่า สาวเตางอยสวย
ไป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 
อุ๊ยวงแล้ว
กลับมากลับมา
ขึ้นเขา
กดยาน้ำก่อนกดยาน้ำก่อน
25 วิแล้ววงบีบแล้ว
วิ่งยาวๆงั้นวิ่งยาวๆ อาจจะเจ็บอยู่นะเราอ่ะ
เจ็บเฮ้ย ด้านหลังมาเลย มองไปด้าน
เห็นคนอยู่แถวนี้
ข้างไหนผมยิงก่อนนะ
ทิศทางที่25
ยิงมาแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
เข้าวงก่อนดีกว่าไม่ต้องวิ่งโลดหรอก เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
อยู่ตรงไหน
มาร์คหน่อยมา
Marked an open door.
บอกมาว่า เอาไม่บอกผม
แป้งเดียว เข้าหัวแม่ดูแป้งเดียว อยู่ใช่ไหมแป้งอ่ะ
ไม่ได้ยินว่าด้านหน้าด้านหน้า
Attack the mark.
โอ้ ได้ลูกกระสุนดีกว่า หลังต้นไม้เดี๋ยวผมโยนระเบิดเฮ้ยระเบิดเก็บไปใช้ดิเก็บ
หลังต้นไม้ในนี่
ตัวเองหรือเปล่า
Attack the mark.
ต้นไม้ด้านหน้าไหม อย่ายิงนะอย่ายิงนะผมจะต่อยเอาเดี๋ยวมันจะเปิดจุด ใช่ใช่ จะเป็นคนขี่ม้ามา นี่นี่ ด้านหลัง ด้านหลัง ไป ไปไหน ตายแล้วเพราะมันอยู่ในบ้าน
ทูหนี ระเบิดหนูทูหนีระเบิดหนีระเบิด
เอ้ามันไฟความกับเข้าไปอีกแล้วเบอร์ หัวเกือบปี มันอยู่ในบ้าน มาเอาสโคป
ไม่มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
โอเคครับ สวยหายไปแล้ว
ในบ้านไหม
โยนมาเสยผมอุตส่าห์เข้ามายิงให้ เกือบไม่รอด อ้าว
บอกว่าอย่าเข้าไปโยนระเบิด
คนละทางเลยแบบนี้นะ ไปสิเรานะ ตายอะไรก็ได้อย่าตายวงเถอะขอ มีไม้มีไม้มีไม้
มีคนอยู่หลัง
กูตายแล้ว สวยขอบคุณครับ เกือบโดนชาร์จ
วิ่งอยู่ข้างกันไหมหาแล้ว
เกือบโดนชาร์จ
เห็นอยู่ไหน เห็นมันไหม
ไม่เห็น ไม่ด้านหน้า ใครมันยิงวะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ด้านหน้า
Attack the mark.
คนคนอยู่คน
Attack the mark.
เก็บปืนก่อน ตายตายแล้วตายแล้ว
เห็นอยู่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 มันทิศทางที่50ทิศทางที่50เห็นอยู่
เหลือตัวเดียว
นี่เจอพีไนดีเข้าหัวเลย
เหลือตัวเดียว
อยู่ตรงไหนครู
ไม่รู้ เอ้าตาย
พีไนดีโหดว่ะไม่มีสโคปเลยยิงหัวแม่นมากอ่ะ เย้
เกือบตาย
ชนะอีกแล้ว
เกือบตายมันอยู่บนป่านะ
คือพีไนดีโหดมาก
ไม่
ไม่มีไอ้สโคปแต่ยิงแม่นมากอ่ะ เป็นไงได้ใช้หรือยังบาเล็กแดง
อีกเรามันอยู่ตรงป่า
ส่วนที่